จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นประโยชน์ต่อพืชเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการย่อยสลาย การกระตุ้นให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีทำให้พืชผักใบเขียวใบงามขึ้นสำหรับหัวเชื้อสูตรนี้นะครับจะเป็นสูตรที่เราขยายแล้วใช้เป็นหัวเชื้อต่อได้เลย สูตรนี้จะมีความเข้มข้น สีสวยกลิ่นไม่แรง หัวเชื้อหนึ่งขวดนะครับจะมีปริมาณครึ่งลิตร สามารถที่จะขยายเชื้อต่อไปได้ เก้าถึงสิบ ลิตรสำหรับขั้นตอนมีดังนี้นะครับขั้นตอนแรกให้เราตอกไข่ก่อนนะครับไข่ไก่หนึ่งฟองจากนั้นเราก็เติมน้ำปลาใส่สองช้อน เติมชูรสลงไปประมาณครึ่งช้อน หลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันก่อนสำหรับสูตรของอาจารย์บางท่านก็อาจจะมีส่วนผสมเยอะกว่านี้นะครับแต่สำหรับสูตรในส่วนของเราเนี่ยเราจะใช้สูตรนี้เลย หลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะแบ่งอาหารใส่ขวดที่เราเตรียมมาแบ่งให้เท่าๆกัน ถ้าเกิดเป็นขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยเราสามารถที่จะขยายได้ หก ขวดอ่าเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเติมหัวเชื้อลงไปเฉลี่ยให้เท่าๆกันทำการปิดฝาปิดฝาให้สนิทนะครับถ้าเกิดเราปิดไม่สนิทนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะเสียเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการเขย่าเขย่าให้อาหารเนี่ยกระจายตัวให้ดีนะครับเมื่อเราเขย่าเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรานำไปวางไว้กลางแจ้งใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ อย่างตัวนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าสีมันจะสวยเราสังเกตดีๆมันจะไม่มีเศษอาหารที่ตกค้าง แล้วก็กลิ่นจะไม่แรงเหมือนทั่วไป ซึ่งการที่เราสังเกตไม่เห็นพวกเศษอาหารต่างๆเนี่ยแสดงว่าจุลินทรีย์ของเราย่อยสลายพวกอาหารเหล่านั้นไปหมดแล้ว ซึ่งมันจะทำให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับสามารถที่จะนำไปขยายต่อได้สามารถที่จะนำไปใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสำหรับสูตรนี้นะครับหลังจากที่เราทดลองทำแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรหัวเชื้อสูตรนี้ก็คือจะเป็นสูตรที่เราขยายแล้วใช้เป็นหัวเชื้อต่อได้เลยสูตรนี้จะมีความเข้มข้นสีสวย และก็กลิ่นไม่แรงสำหรับท่านที่ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะครับหนึ่งชุดมันจะมีสามขวดท่านอาจจะนำสองขวดไปใช้งานก่อนแล้วก็อีกขวดหนึ่งเนี่ยเก็บไว้เป็นหัวเชื้อเพื่อที่จะขยายต่อไปหรือท่านที่ต้องการที่จะนำไปขยายหมดก็สามารถทำได้ สำหรับวัสดุและอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาเพื่อที่จะขยายเชื้อนะครับก็จะมีไข่ไก่หนึ่งฟองมีผงชูรสมีน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่าโดยปกติแล้วนะครับหัวเชื้อหนึ่งขวดสามารถที่จะขยายเชื้อต่อไปได้ เก้าถึงสิบ ลิตรนะครับถ้าเกิดเป็นขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยเราสามารถที่จะขยายได้หกขวดซึ่งวันนี้เราเตรียมมาหกขวดนะครับสำหรับขั้นตอนมีดังนี้นะครับขั้นตอนแรกให้เราตอกไข่ก่อนนะครับไข่ไก่หนึ่งฟอง จากนั้นเราก็เติมน้ำปลานะครับน้ำปลาเราจะใส่สองช้อนนะครับโดยปกติแล้วนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะกินพวกโปรตีนเป็นอาหารนะครับเขาจะไม่ย่อยสลายแป้งและน้ำตาลตัวนี้เราอาศัยโปรตีนจากไข่โปรตีนจากน้ำปลาจากนั้นเราก็จะเติมชูรสลงไปประมาณครึ่งช้อนนะครับตัวชูรสถึงจะไม่ใช่โปรตีนโดยตรงแต่ชูรสเนี่ยก็จะมีตัวกลูตาเมตนะครับกลูตาเมตเนี่ยจะเป็นกรดอะมิโนซึ่งมันเกิดจากโปรตีนตัวนี้มันจะทำให้สีสวยหลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันก่อนอ่าสำหรับสูตรของอาจารย์บางท่านก็อาจจะมีส่วนผสมเยอะกว่านี้นะครับแต่สำหรับสูตรในส่วนของเราเนี่ยเราจะใช้สูตรนี้เลยนะครับก็คือมีแค่สามอย่างตัวนี้มันจะทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองพวกวัตถุดิบต่างๆหลังจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะแบ่งอาหารใส่ขวดที่เราเตรียมมาขวดที่มีน้ำเปล่าอยู่แล้วนะครับคือเรามีหกขวดเนี่ยเราจะแบ่งให้เท่าๆกันหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับก็คือเราใส่ทั้งหกขวดแล้ว แต่ส่วนที่เป็นอาหารเนี่ยยังเหลือนะครับให้เราสังเกตนะครับขวดไหนที่สีจางกว่าเพื่อนให้เราเติมอีกนิดนึงหรือถ้าเกิดมันสีเสมอกันแล้วนะครับเราก็เฉลี่ยเลยเอาให้เท่าๆกันนะครับตัวนี้อาหารที่เราใส่ลงไปนะครับมันจะได้พอดีก็คือมันจะไม่มีเศษอาหารถ้าเกิดมีเศษอาหารเหลือตกค้างมันจะทำให้กลิ่นมันแรงนะครับเพราะว่าเกิดจากการเน่าเสียของพวกโปรตีนถ้าเกิดอาหารเราพอดีนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีกลิ่นแรงเท่าไหร่นะครับเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเติมหัวเชื้อลงไปซึ่งหัวเชื้อหนึ่งขวดนะครับเราจะขยายได้ประมาณ เก้าถึงสิบ ลิตรตัวนี้มีหกขวดเราจะเฉลี่ยให้เท่าๆกันนะครับ สำหรับท่านที่มีเครื่องตวงก็อาจจะใช้เครื่องตวงก็ได้นะครับซึ่งเราจะทำเหมือนกันกับขั้นตอนในการเติมอาหารนะครับถ้าเกิดมันเหลือเราก็เฉลี่ยใส่ให้เท่าๆกันนะครับ หรือเราจะสังเกตว่าถ้าขวดไหนสีมันจางกว่าเพื่อนนะครับให้เราเติมลงไปอีกนิดนึงนะครับแต่สำหรับท่านที่มีเครื่องตวงอยู่แล้วนะครับเราก็แนะนำให้ตวงนะครับอย่างหัวเชื้อหนึ่งขวดนะครับจะมีปริมาณครึ่งลิตรหรือห้าร้อยซีซีแล้วก็แบ่งเฉลี่ยเลยนะครับหกขวดหลังจากนั้นเราก็ทำการปิดฝาปิดฝาให้สนิทนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ขยายตัวในระบบปิดถ้าเกิดเราปิดไม่สนิทนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะเสียตัวนี้เราต้องปิดให้สนิทเลยนะครับ เมื่อเราปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการเขย่าเขย่าให้อาหารเนี่ยกระจายตัวให้ดีนะครับซึ่งเราจะเขย่าให้ครบทุกขวด เมื่อเราเขย่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรานำไปวางไว้กลางแจ้งนะครับ พื้นที่ที่เราวางคือเราไม่ควรที่จะวางบนพื้นคอนกรีตหรือพื้นปูนนะครับเพราะว่าตัวพื้นคอนกรีตหรือปูนเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิมันสูงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราเพิ่งทำวันนี้นะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะสีชมพูนะครับอย่างพวกนี้นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น เราทำไปเมื่อ สามวันที่แล้วนะครับสีมันจะเริ่มเป็นสีชมพูนะครับจุลินทรีย์เขาเริ่มขยายตัวแล้วตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ อย่างตัวนี้นะครับตัวนี้เราทำเป็นหัวเชื้อเอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ขยายต่อเราจะสังเกตเห็นว่าสีมันจะสวยตัวนี้เราจะใช้เป็นหัวเชื้อที่จะขยายต่อไปนะครับเราสังเกตดีๆมันจะไม่มีเศษอาหารที่ตกค้างแล้วก็กลิ่นจะไม่แรงเหมือนทั่วไปสูตรทั่วไปนี่อาจจะกลิ่นแรงนิดนึงนะครับซึ่งการที่เราสังเกตไม่เห็นพวกเศษอาหารต่างๆเนี่ยแสดงว่าจุลินทรีย์ของเราย่อยสลายพวกอาหารเหล่านั้นไปหมดแล้วนะครับซึ่งมันจะทำให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับสามารถที่จะนำไปขยายต่อได้สามารถที่จะนำไปใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเวลาเรานำไปรดน้ำต้นไม้หรือรดน้ำพวกพืชผักต่างๆนะครับจุลินทรีย์ที่มันแข็งแรงนะครับมันสามารถที่จะขยายตัวได้เร็วแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือเราอาจจะนำไปทำปุ๋ยหมักนะครับเป็นหัวเชื้อในการย่อยสลายซึ่งมันจะทำให้ปุ๋ยหมักของเราเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายได้เร็วขึ้นนี่ก็คือข้อดีของการเลือกเอาหัวเชื้อที่มีความแข็งแรงนะครับไปใช้งานอย่างตัวอย่างที่มันไม่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะเป็นสี ที่ค่อนข้างที่จะจางนะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่เป็นจุลินทรีย์เป็นหัวเชื้อที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับตัวนี้เราจะไม่นำไปใช้งานหรือเราจะไม่เอานะครับเราจะคัดออกซึ่ง จุลินทรีย์ที่ขยายแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับก็คือจุลินทรีย์มีความอ่อนแอไม่สามารถที่จะขยายตัวได้โดยปกติแล้วจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะมีสีแดงหรือสีชมพูนะครับอ่าอย่างตัวนี้นี่แสดงว่าจุลินทรีย์ไม่ขยายตัวไม่ทำงานใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้เราจะไม่นำมาใช้งานนะครับเราจะคัดแยกออกไปนะครับอ่าแล้วก็อีกแบบหนึ่งสีที่มันเลยจากสีแดงไปนะครับอาจจะเป็นสีคล้ำหรือสีน้ำตาลถือว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มันมีสิ่งปลอมปนมันมีเชื้ออาจจะเชื้อหลายตัวนะครับมันทำให้สีมันไม่สวยแต่ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าท่านอยากให้มันสีมันสวยนะครับควรเลือกหัวเชื้อที่มันมีความปลอดจากเชื้ออื่นปนนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะครับถือว่าเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่เป็นประโยชน์ต่อพืชเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการย่อยสลายการกระตุ้นให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีทำให้พืชผักใบเขียวใบงามขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันไม่ใช่ปุ๋ยนะครับก็คือถ้าเรานับประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยมันจะแทบจะไม่มีเลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่สามารถตรึงเอาไนโตรเจนในอากาศลงมาให้กับพืชนำไปใช้ประโยชน์ในการเร่งการเจริญเติบโตได้โดยปกติแล้วนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะใช้ในเรื่องของการทำพวกพืชผักสวนครัวพวกที่ต้องการการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ยังช่วยให้พืชเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้ดีด้วยมันจะทำให้ใบผักเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็มีความแข็งแรงสามารถสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับคลอโรฟิลเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่ท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะนำไปลองใช้ดูถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีความประหยัดสามารถทำได้ง่ายมีความปลอดภัยในการใช้งานนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากมายสำหรับสูตรนี้นะครับหลังจากที่เราทดลองทำแล้วได้ผลดีครับ